อ่ะน้องเต้
ครับ
วาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างลูก
วาเลนไทน์เหรอครับ
เปิดตัวความรักเปิดตัวความรักปังๆเลย
มัน มันหวานมาตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์แล้วครับ
เอาแล้ว
เด็กสมัยใหม่มันแน่นอนจังเลย
มามาถึงก็เปิดโหมดคนข้างรักเลย
อะไรนะครับ
มาถึงเปิดเปิดโหมดคนข้างรักเลย
ข้างรักมาตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
อ่ะอย่างนั้นต้องถามแล้วล่ะค่ะข้างขนาดไหน
เริ่มกันตอน
อธิบายหน่อยสิ
ไปเริ่มกันตอนไหน
อะไรนะครับ
ไปไปเริ่มกันตอนไหน
ไปเริ่มกันตอนไหน ก็คือผม กับผมกับเพื่อน
อ่า
ผมกับเขากับแพร
เขาคือใครอ่ะ
มีเพื่อน
แพ้
แพรวาครับ
โอเค พี่งั้นต้องการทางนี้แหละ
ที่ รู้จักเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับก็เราก็ไปเจอกันที่ร้านอาหารครับแล้วเพื่อนๆก็คิดว่าน่าจะเข้ากันได้ครับก็เลยลองให้คุยกันดูครับ
เอาเพื่อนเพื่อน
จุดที่มัน spark จุดที่มัน spark คนนี้ว่าต้องใช่คืออะไรอะคะ
เพื่อนเป็น
เอาจริงๆผมถือว่าเป็นโอกาสครับเพราะว่าเขาเป็นสเปคผมอยู่แล้วครับ
เออ
สเปคเราเป็นยังไงหรอ
สเปคเราเป็นยังไงสเปคเราเป็นยังไง
ตั้งนานแล้วเหรอ
ผมชอบผู้หญิงตัวเล็กๆครับ
อ่า
แล้วเราได้บอกเขาต่อหน้าวันนั้นหรือเปล่าว่าเขาคือสเปคเรา
เขาไม่ใช่เจ้าผู้หญิงแก่ค่ะ
ไม่ได้บอกครับเก็บทรงอยู่
เออ
อ่า
อ่ะแล้วยังไงต่อยังไงต่อ
ใครจีบใครก่อนใครจีบใครก่อน
ให้ต่อแล้วต่อแล้วต่อ
เพื่อนเป็นกรรมเทพไง
พี่มาตามผมกลับบ้านเลยนะคะ
เอาเป็นว่าเพื่อน
เป็นกรรมเทพ
แนะนำแล้วให้เราลองคุยกันครับ
อ่าแล้วทำไมเรา
อ่าแล้วพอเราแล้วพอเราคุยกันครับเหมือนคุยภาษาเดียวกันแล้วมันเข้าอกเข้าใจกันดี
แสดงว่าวันนั้นเพื่อนชงเข้มมาก
เรียกได้ว่าพอสมควรดีกว่าไม่มากขนาดนั้นแต่พอสมควรครับ
อ่า
เราชงเอง
อะไรนะครับ
เราชงเอง
แล้วเราก็ชงเองครับ
แล้วจากเพื่อนไปเป็นแฟนมันไม่รู้สึกแบบมันรู้สึกอะไร
อ่า หลังจากนั้นหลังจากนั้น
จากเพื่อนไปเป็น
เอ้าไม่ครับตอนแรกจริงๆผมกับแพรวาไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวครับแค่ในเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ่า ใช้เวลาคุยกันนานไหมตัดสินใจเปิดตัวเป็นแฟน
อ่าจริงๆสักประมาณเกือบสองเดือนครับ เดือนกว่า
แต่ว่าสองเดือนก็คือเรียกเป็นแฟนเลย
สองเดือนสองเดือนเรียกเป็นแฟนเลย
ๆใช่ครับเป็นแฟนแล้ว
อะไรนะเป็นอะไรเป็นอะไรกันนะ
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เราสองคนเป็นแฟนกันครับ
แอบชอบเขามานานหรือยังอะครับ
นานเลย
อ่าจริงๆก็ ตั้งแต่ สองสามวันแรกก็
เราเรา
รู้แล้วครับรู้ตัวแล้วครับ
เราชอบเขาตรงไหนเราชอบเขาตรงไหน
ชอบเขาตรงไหนเหรอครับ จริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากนะครับแพรวา คือเขาเป็นคนแบบ คอยดูแลแล้วก็ take care เอาอกเอาใจดีมาก
อ่าแล้วแล้วแล้วเขาบอกเราไหมว่าเขาชอบเราตรงไหน
แป๊บนึงนะ
อ่าเขาบอกผมว่าผมโดนเส้นเขามากผมมีจริตกระเทยด้วย
อ๋อ
อ่า นี่จะดิกันเลย
ก็คือสามารถอยู่กับเขาแล้วก็เพื่อนเขา
คือในจำได้
ใช่ใช่เลยครับ
ได้
เออ
เขาทำอย่างนี้ครับ
เอออ่ะแล้วที่ตัดสินใจเปิดตัวก็เพราะว่าจริงๆก็คือรู้สึกมั่นใจกันแล้ว
ใช่ครับมั่นใจกันแล้วครับจริงๆก็ คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับเป็นแฟนกันมาระยะหนึ่งแล้วครับ
อ่า
สาวๆอกหักเลย
เลยเหรอครับ
เลยจ้า
เลยเหรอ
คนคนนั้นก่อน
กระเทยด้วย
เพื่อนแซวเยอะไหมเพื่อนแซวเยอะไหมพอแบบเปิดตัวแบบชัดเจนขนาด
ปัตเตอร์กว่าปัตเตอร์
เยอะครับยิ่งโอ้โห
เขาแซวว่าอะไรอ่ะพี่
มีแบบ
ยิ่งงานงานช่องสามวันนี้ครับงานห้าสิบสี่ปีช่องสามเนี่ยครับ
อ่าอ่า
อ่า
เขาบอกว่าอะไร
เขาเซลอย่างนี้
อ่า อ่า
ในคลิปอะครับที่แพรดึงผมออกมา
คุณผ่านด่านพัตเตอร์ยากไหมคะ
พัตเตอร์เหรอครับ
เออ
ไม่ยากมากนะครับ
อ่านี่ไงนะ
เอ้ย
หรือว่าเขาช่วยสแกนไหม หมายถึงว่าช่วยแบบเออมาดูแทนเพื่อน
อะไรนะครับ
เออ
ถ้าเขามาช่วยดูแลแทนเพื่อนไปบอกเขาสนิทกับแพรวาไงเขามา
เขาสแกนนะ
อ่าสแกนครับพัตเตอร์สแกนครับ
ช่วยเช็ค ยังไงบ้างสแกนยังไงบ้างพี่จำหมด
ผมไม่รู้ครับว่าเขาสแกนยังไงบ้างแต่ว่าเขาไปสแกนตอนไหนผมไม่รู้กันครับ
ไม่ไม่ไม่แล้วคือเขามีแบบว่ามามี สแกนเรายังไงบ้างอะที่แบบกว่าเราจะผ่าน
รู้สึกไหมรู้สึก
อ๋อก็เขาก็คอยดูครับว่าเราอ่ะเป็นคนยังไงแล้วก็แบบดูแลแพรดีไหมครับ
เออแล้วเราดูแลดีไหมอะแล้วเราดูแลยังไงอะ
ก็ดูแลเท่าที่ผมจะดูแลได้ครับดูแลให้ดีที่สุดครับ
โอ้ยเวลาพูดถึงความรักทำไมเราไม่เขินเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมเราไม่เขินเลยเวลาพูดถึงความรัก
โอ้โหเต้นตึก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 อะไรไม่เกิดครับ
จริงเหรอเนี่ยเขินเหรอนี่อาการเขินเหรอเอาอาการเขิน
เกิดครับ
จริงๆจริงๆพอเปิดตัวมาเรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างแบบ feedback ที่เข้ามาหาเรา
อ่า feedback กัน
happy ครับก็ถ้าทุกคน happy ผมผม happy อยู่แล้วครับก็อยากให้ทุกคน happy ไปด้วยครับ
คนก็ cheer up
ทุกคนต้องเชียร์ฝากด้วยนะครับ
อ่า
เชียร์
ทุกวันนี้
ฝาก
ผมด้วยนะครับ
ทุกวันนี้คุยกันบ่อยแค่ไหนคะ
ฝากฝากฝากความรัก
คุยกันทุกวันครับ
อ่าก่อนนอนก็ต้องยกหูโทรคุยกันอย่างนี้เหรอ
ก่อนนอนก็ต้องยกหูโทรคุยกัน
อย่าง
video call หากัน
คุณ
อ่าเรียกเขาว่าอะไรคะเรียกเขาว่า
คุณอยาก
อะไรนะครับ
เรียกเขาว่าอะไร
เรียกเขาว่าอะไรเรียกชื่อ
ตอนนี้ตอนนี้เรียกเขาว่า
เรียกที่รักครับ
เรียกเขา ฮะ ที่รักเลยเหรอที่รัก
อย่างก่อนเปิดตัวมีคุยกันไหมว่าเอ้ยจะเปิดดีไหมหรือไม่เปิดดีไหมเต้
เรียกแพรวาเรียกเรา
อ่ามีครับมีมีมีคุยกันครับว่า
มาอีกแล้ว
เรา คุยตกลงกันว่าจะเอายังไงก็ตกลงเราก็เปิดครับผมก็
เออ
เขาจะมาเลย
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เออเขาเรียก
เขาก็เรียกว่าที่รักเหมือนกันครับ
โอ้ย
คือที่คือที่ผ่านมาอันอันนี้ซีเรียสและสาระละที่ผ่านมาเขาบอกว่าเออความรักเขาไม่ไม่ไม่สมหวังเรามีอะไรยืนยันบ้างว่าแบบ
เออไม่ค่อยสมหวัง
ให้เขาเชื่อใจเรามั่นใจได้
เออ
อ่าถ้าเรื่องความรักอ่าผมว่าผมทุ่มให้หมดไม่แพ้ใครครับ
เนี่ยมีอะไรจะถามไหมมีอะไรถามไหม
คุณไปอยู่ไหนมาครับ คุณจูเนียร์คุณไปนู่นเลยครับ
อ่ะ อ่ะเราคาดหวังกับความรักครั้งนี้ขนาดไหน
คาดหวังขนาดไหนเหรอครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ คบเป็นแฟนแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆครับแต่อนาคตผมมีเขาอยู่แล้ว
รักจริงหวังแต่งไหมครับ
ผมรักจริงหวังแต่งอยู่แล้วครับ
เออ
เบอร์ร้านอาหารเบอร์อะไรเดี๋ยวพี่ไปบ้าง
ไม่อยากรู้เลยอะว่าร้านอะไร
อ่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอ็นเตอร์ก่อนอยู่นี้